ด่วน นางเอกดัง คนนี้รับบทแก้วหน้าม้า เด่นมากและอุ๋งอิ๋งได้บทนี้ กลายเป็นกระแสฮือฮากันอีกครั้งเมื่อบอสโจหรือหนุ่มโจยมนิวนามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ทุกคนรู้จักกันดีหรืออีกนามหนึ่งคือ บอสโจผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ออกมาโพสต์ผ่านแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ส่วนตัว เผยชื่อลำเรื่องต่อกรที่กำลังจะมาถึงในฤดูกาลนี้โดยเรื่องแรกคือ สาวน้อยหนึ่ง ลำเรื่องแก้วหน้าม้า และเรื่องที่สองคือ สาวน้อยหนึ่งลำเรื่องพระอภัยมณี หลังจากบอสโจได้ปล่อยชื่อเรื่องออกมาแล้วทั้งสองเรื่องเหล่าแฟนคลับก็ต่างพากันเฮและเชียร์กันว่าใครจะได้รับบทไหนกันบ้าง โดยลำต่อกลอนครั้งนี้บอสโจก็ได้ยกวรรณคดีไทยเกี่ยวกับเรื่องจักรจักรวงศ์วงศ์ ออกมานำเสนอและพรีเซนต์ในแบบของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เรามาอ่านและฟังคอมเมนต์จากเหล่าบรรดาแฟนคลับและแฟนเพลงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันดีกว่าว่าจะมีอะไรกัน บ้าง คอมเมนต์แรกกล่าวว่า ปีหน้างานสิหลายคนจองคิวศิลปินมีคุณภาพเข้าวงปังปังเดอร์บอส คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ผมซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดเรียบร้อยนะครับ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ยินดีต้อนรับพระเอกคำแคนที่ได้มาอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์คะ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า รอรอติดตามพระเอกคำแคนคนหล่อยิ้มหวาน คอมเมนต์ต่อไปกล่าวว่า เป็นตาม่วนหลายครับมาใกล้บ้านข่อยสิไปให้กำลังใจครับ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า นางเอกปันปันเหมาะที่สุด คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า น้องเบียร์เหมาะจะเป็นหน้าม้าค่ะ คอมเมนต์ต่อจากก่อนหน้า มีนนแชมป์ สี่สิบห้า สมัยรายการดวลเพลงชิงทุนอยู่ด้วย คอมเมนต์สุดท้ายกล่าวว่า คือมีตะบอสแทบไปนำนะทำหน้าที่เป็นคนเลี้ยงลิงดอกนะ ท้ายนี้ผู้ชมทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และช่วยเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของทุกท่านได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ